ธนวัฒน์คำขวา สามีของทิพย์สุดาพาสุข เปิดเผยกับ Nation TV ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กรณีเมื่อคนร้ายใช้กลอุบาย หลอกลวงซื้อทองคำแท่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท รวมเป็นเงินกว่า สอง ล้านบาท จากห้างทองแม่ทองใบงามวงวาน โดยชำระเงินด้วยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของผู้กล่าวหา เมื่อผู้กล่าวหาหลงเชื่อ จึงตกลงขายทองคำให้ แต่เหตุการณ์เริ่มต้นของการจับผิดตัว หรือจับแพะไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อวันเกิดเหตุ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หญิงผู้มีอาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกับคนร้าย เมื่อเธอได้พบกับคนร้ายไม่ทราบชื่อ ว่าจ้างเธอให้ไปส่งโรงพยาบาลย่านถนนพระรามสี่ ระหว่างนั้น คนร้ายได้ออกอุบายว่าจ้างต่อ ให้นำเช็คมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท ไปเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ ใกล้กับวินรถที่เธอประจำอยู่ แล้วให้นำใบฝากเช็คจากธนาคารมาให้ โดยจ่ายค่าจ้าง สองร้อย บาท ก่อนคนร้ายจะนำไปแสดงกับร้านทอง พร้อมรับทองคำหลบหนีไป
ก็คืออยากให้ความเป็นธรรมกับแฟนผมด้วยแล้ว ก็คือเวลาที่ทั้งแฟนสูญเสียไปแล้วก็อีกอย่างก็คือแฟนตอนนี้ท้องได้สามเดือนแล้วครับ ก็คือท้องตั้งแต่ สามเดือนมาแล้วก็ขอประกันตัวก็ประกันตัวไม่ได้สักทีเป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วก็ที่แน่นอนเลยคือผมยืนยันว่าแฟนผมไม่ได้กระทำความผิดแน่นอน ครับผมเพราะอยู่กินกันมานานหลายปีรู้นิสัยเขา
อัจฉริยะเรืองรัตนาพงศ์ประธานช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม นำญาติทิพย์สุดา ผู้ต้องหาคดีร่วมฉ้อโกงทรัพย์ และนายภาสกรเพชรในหิน เจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม เข้าพบพลตำรวจตรีนรบุญแน่นหนา รักษาราชการแทนผู้บังคับการกองปราบปราม เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับผู้ต้องหา เมื่อคดีไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิด วันเกิดเหตุ ทิพย์สุดาสวมเสื้อวินเดินเข้าธนาคารไม่มีพฤติกรรมแอบแฝง ประกอบกับร้านทองได้ยืนยันว่าทิพย์สุดาไม่ผิด แต่แนวทางการสืบสวนของตำรวจเมืองนนทบุรียังไม่สิ้นสุด ทั้งแม่และพ่อต่างร้อนใจกับเหตุการณ์นี้ เมื่อทราบว่าจะมีการปล่อยตัวลูกสาว หลังถูกฝากขังมาหนึ่งเดือนเต็ม
การตรวจสอบพยานและหลักฐานนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐจะต้องมีความรอบคอบและชัดเจน หลายคดีที่ผ่านมานะครับ ผู้ต้องหานั้นถูกเข้าไปคุมขังในเรือนจำหรือที่เราเรียกว่าเป็นแพะนะครับทำให้ไม่ได้รับความเป็นธรรม อย่างเช่นกรณีของน้องทิพย์สุดานะครับ เธอถูกจองจำอยู่ในเรือนจำหนึ่งเดือนเต็ม วันนี้เธอจะได้รับการปล่อยตัวครอบครัวของน้องทิพย์สุดานะครับ ได้มารอรับเพื่อที่จะพาตัวเธอนั้นกลับบ้านครับ
ห้าทุ่มของคืนวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อัยการจังหวัดศาลแขวงนนทบุรีมีคำสั่งไม่ฟ้องได้สั่งปล่อยตัวทิพย์สุดาที่ครบกำหนดฝากขังตามกฎหมายภายหลังเธอถูกคุมขังอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางเรือนจำคลองเปรมเมื่อเธอได้รับอิสรภาพทั้งน้ำตาตลอดหนึ่งเดือนเต็มที่อยู่ในเรือนจำยากที่จะทำใจเมื่อเธอไม่ผิด
เสียใจค่ะ เพราะว่าเหมือนกับเราไม่ผิด แค่หาเช้ากินค่ำเงินรับจ้างแค่สองร้อยเนี่ย ต้องเอาไปอยู่หนึ่งเดือนเต็มๆค่ะ ที่อยู่ในห้องขัง มันไม่คุ้มค่าค่ะ
ยังจะกลับไปขับวินอยู่ไหมคะ
ใจหนูรักในอาชีพนี้ค่ะ เพราะว่าสู้ด้วยลำแข้งมาตลอด อยากขับวินเป็นคนที่ชอบขับ เป็นชนคนที่ชอบแบบอะไรที่แบบว่ามันมันเป็นอาชีพที่อิสระค่ะ เราทำเราก็มีกิน ถ้าเราไม่ทำเขาก็ไม่ได้บังคับ
ทิพย์สุดามีลูกสามคนอยู่ในระหว่างการเรียนหนังสือและอยู่ในท้องของเธออีกหนึ่งคนอายุครรภ์สามเดือนกรณีนี้รู้อยู่แก่ใจว่าทิพย์สุดาไม่ได้เป็นคนร้ายคดีนี้มีเงื่อนงำมีคำสั่งดำเนินคดีหรือไม่ญาติและคนรอบข้างได้ตั้งข้อสังเกตการทำงานของเจ้าหน้าที่มาโดยตลอดคดีนี้จึงเป็นหนึ่งในหลายคดีที่มีการจับแพะกับผู้บริสุทธิ์อเนกพลพิญโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรรายงานครับ